กันเพิ่งเขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ปลาเห็ด ตอนนี้กำลังมัน
ยามมากับพ่อพอดีเลย จูมหนึ่ง
มื้อนี้มาหลายคนนะมื้อนี้ บานหนึงแต่
จูมหนึ่งบานหนึ่งพี่น้องแล้วก็เห็ดเผิงอีกดอกหนึ่ง
เออ
ต้องเผิงอย่างนี้
เห็ดเพิ่งข้าม
กินได้ยังบ่
นี่เห็ดนาขาวกินได้จ้ะ
นี่ หมู่เดียวพี่น้องสี่ดอก
<laughs> สามอย่าง
สี่อย่างเห็ดหนาเหลี่ยตัวไหนเนาะ
เมียนอหย่างเนาะป่านพี่น้องไปบ่เอาไข่บ่เอาเราไข่
ตัว
ไปเอาอหย่างน้ำเพิ่นก่อน
ว้า
ใช่
ว้า
ว้าว
พูดน่ะ
วู้
เพี่ยพี่น้อง
ว้าว
นี่อันนี้อันนี้แม่นบ่เนี่ยเนี่ย
บานเบิด แม่นค่ะเอาเอาเอา จวดก่อนจวดก่อน
บานเขาบานแล้วเนาะพี่น้อง บานงามอยู่ หักเอารถ
เอาเลย เอาเลยค่ะ เอา เอาทั้งบานทั้ง จุ่มไปนะ เอา ขยองมองหันเพิ่นยองมันอุ้ยปุ้ยเอาเลย เอาขึ้นบ่ล่ะ ขึ้นล่ะ อยู่ลึกเนาะ
อันนี้ขาวเนี่ยเนาะ
จ้านี่ละดอกบานมันน่ะนั่นดอกจุ่มเนาะ
โอ้ มันจะหักยังหัดไว้
โอ้ยจุ่มนี่จะมางามแต่บัดน่ะ
พูดอ่ะ เฮ้ย
มันเบิ่งจุ่มนี่ก่อนเด้อ พี่น้อง โอ้ยจวดไหมเท้า จวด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 
พูดอ่ะอีบานคุยน้องพูด
อืม สิ
พูดเท่เรือเท่เล่อยู่พูด
พี่น้องเอ้ย เทเล่เทเล่ ตาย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  จังไดจังบานเบิด
หักเอาเลยหักเอาเลย ตอนนี้
อืม อืม
งามพอ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเอาขาไปจุบ
งดงามงดงามพี่น้อง
อืม พออีกแล้วจ้าพี่น้อง หมู่เดียวกันเด้เนาะ
แม่นอันนี้ขาสั่นมัน ยังไม่ได้เป็นขา
เอามันเขาจะอันนั้น เขาจะออกจากนั่น
ยังไม่ได้เป็นขา
จิ้มก็คือยากแท้เถา
โอ้ยากอะ
เออเอาใหม่นี่ไหม
มันติดตาเพกไหม
อีก มันจะหักเพกเนาะ
แม่นนี่นะบ่ขึ้นเลย
เอ้ยลึกก็ลึก นี่อันนึงเถา
มันบ่ขึ้น หากเพกหนุ่มอยู่
พอบดกวดตลอด บ่เอาหัวมันตัว
เนาะ
<laughs> สีแป๊ดเลย
อ้าวนี่มีแมงอยู่
<laughs> จักแล้วล่ะเพิ่งออกตัวผู้เก็บ
โอ้ได้ได้พี่น้อง ข้ามหน่อย
โอ้ยเห็ดเผิงแซ่บเด้
แต่ว่าดอกไงดีอยู่ด้วยล่ะ
อันนี้บ่แม่นเด้นี่
เป็นอะไรเนาะ
ก็งามแล้ว
เอาโอ้จะงามเลย
อุ้ย โชว์ให้ซุ่มนั่นเบิ่งนะ เห็ดตะไคร้พี่น้อง
หนึ่งดอก
อุ้ย เป็นสั้นอยู่ ปด
สองดอก
อย่างคือเป็นสั้นอยู่จัง
โอเค
ทั้งเลย นี่แตกงาม
สามดอกโอ้งามๆเลยเนาะ
จ้านี่ดอกตูมจ้า
สองดอก สี่ดอก
เออเบิ่งมองกัน
เดี๋ยวพี่น้อง
นี่นี่ว่ามันสามดอกมันติ
ต่อไป
ว่าได้ดอกเอาไม้จิ้ม เอาแล้ว
โอ้ขาบังไงแล้ววะ
อ๋ออันนี้แตกเลยว่ะ
โอ้
เอาไม้จิ้มขึ้นอีก เห็ดตะไคร้มูนี่มูบักไงพี่น้อง เออ
หกดอกเนาะ
หกดอกก็หมด นี่นี่มันจุ่มเป็น เนี่ย โอ้มันขาเลย แล้ว คักลายสาวหนู
ตาบังไว้พร้อมพุ่นแล้ว
พุดอะ
ยายนี่เฮ็ดหยัง
ใช่ โอ้ยตัวหมดแรงระบาดอีก
บัวบาน
อ๋อ
เหมือนว่าจะมีไข่นะ
ใครอยู่ไหนอ่ะ
หือ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้มันเกิดเรื่อยๆอ่ะไม่เสร็จ
น่ะ
ไหน
น่ะ
เอาเอาเถอะบ่เอาแต่ไข่
อ๋อคือบ่เอาไข่
บ่มากินไข่
อืม
ไปต้มพะโล้ติ
อยู่ขี้ดินนี่แหละจ้า อี อี อีสองจุ่มงามจ้าแฟดแฟดหนึ่งหันสาวหนูเอาให้งามคัก โอ้ย ดอกตูม เออ
บ่บ่เอาพี่น้อง
แมนแมนนี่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 ตะไคร้
เฮ็ดเสีย
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ นี่ พูดอะ
อืม
พูดน่ะ
ปาดแม่นบ่ล่ะมาเฮ็ดอันนั้นติ
ว้ายเห็ดตะไคร้
แม่นบ่
แมน
อืมคือเฮ็ดตาเหล่แท้บุ เฮ็ดตาเหล่
อิหยังบ่รู้ละ
เฮ็ดตาเหล่
มาแล้วจังไดเห็ดตะไคร้คักๆนี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้แม่นอีเดียว เบิ่งดอกไงจังฮู้จัก
เฮ้ย